รายงานการเตรียมความพร้อมการเปิดเทอม ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2567 คาราวานเปิดเทอม เติมพลังใจไปด้วยกัน 3U2 Creative School สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระแก้ว เขต 1 โรงเรียนบ้านคลองใหญ่ กลุ่มโรงเรียนมหาเจริญ ตั้งอยู่ที่หมู่ที่ 25 ตำบลทุ่งมหาเจริญ อำเภอวังน้ำเย็น จังหวัดสระแก้ว บริหารงานโดยนายประสานสุขสุคน ผู้อำนวยการโรงเรียน มีครูผู้สอนจำนวน 10 คน บุคลากรทางการศึกษาจำนวน 1 คน เปิดทำการเรียนการสอนระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีนักเรียนจำนวนทั้งสิ้น 120 คน แบ่งเป็นระดับชั้นประถมวัย 27 คน ระดับประถมศึกษา 93 คน โรงเรียนบ้านคลองใหญ่ดำเนินการเตรียมความพร้อมก่อนเปิดภาคเรียนดังนี้ การจัดเตรียมบริเวณต่างๆ ในโรงเรียนให้มีความน่าดู น่าอยู่ น่ามอง จัดเตรียมห้องเรียนให้เหมาะสมกับการเรียนรู้ เพื่อให้นักเรียนรู้สึกอบอุ่นและพร้อมสำหรับการเรียนการสอน มีการพัฒนาและปรับปรุง ดูแลรักษาความสะอาดห้องน้ำห้องส้วม ตามโครงการ สุขาดี มีความสุขของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน สพฐ.โดยดำเนินการตามเกณฑ์มาตรฐานในการดำเนินการตามหลัก 5 ส ได้แก่ สะอาด สะดวก สบาย สุขลักษณะ และสวยงาม มีการปลูกฝังให้นักเรียนมีความรู้และรู้จักการใช้ บำรุง ดูแล และรักษาห้องน้ำอย่างถูกวิธี โรงเรียนบ้านคลองใหญ่ ดำเนินการจัดเตรียมอาหารกลางวันที่สะอาด ถูกหลักโภชนาการ เพื่อส่งเสริมการเจริญเติบโตทางร่างกายและสมองสำหรับนักเรียนทุกคน โดยได้รับงบประมาณจัดสรรจากองค์การบริหารส่วนตำบลทุ่งมหาเจริญ เป็นจำนวนเงินทั้งสิ้น 266,200 บาท ดำเนินการด้านความปลอดภัยในสถานศึกษาของโรงเรียนบ้านคลองใหญ่ จัดสภาพแวดล้อมในโรงเรียนให้ปลอดภัยจากอุบัติเหตุ และปราศจากภัยคุกคามต่างๆ ทั้งจากภายในและภายนอก มีการดูแลต้นไม้ตัดแต่งกิ่งต้นไม้ใหญ่ การติดตั้งกล้องวงจรปิดบริเวณต่างๆของโรงเรียน เพื่อช่วยเพิ่มความปลอดภัยให้แก่โรงเรียน โดยกล้องวงจรปิดสามารถบันทึกภาพเหตุการณ์ต่างๆ ไว้ตรวจสอบย้อนหลังได้ และการจัดระบบรักษาความปลอดภัย โดยอาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือน อพร.
ช่วยควบคุมการจราจรในช่วงรับส่งนักเรียน บริเวณถนนหน้าโรงเรียน โรงเรียนบ้านคลองใหญ่ ดำเนินงานตามนโยบายห้องเรียนแห่งแรงบันดาลใจ และโรงเรียนแห่งแรงบันดาลใจ ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2567 โดยมีนางสาวเบญญาภรณ์ อนันทวัน ตำแหน่งครูผู้ช่วย กลุ่มสารวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี เป็นครูต้นแบบและโรงเรียนบ้านคลองใหญ่ดำเนินการส่งห้องเรียนแห่งแรงบันดาลใจ คู่ขนานทุกชั้นเรียน คิดเป็นร้อยละ 100 โดยมีการ PLC เพื่อปรึกษาหารือ แลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกัน คณะครูมีการเข้าร่วมการอบรมเชิงปฏิบัติ การจัดทำวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice การยกระดับคุณภาพการศึกษา โรงเรียนแห่งแรงบันดาลใจ จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระแก้วเขต 1 เพื่อนำความรู้ที่ได้มาปรับใช้และพัฒนาการดำเนินงานต่อไป โรงเรียนบ้านคลองใหญ่ ขอขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติรับชม รายงานการเตรียมความพร้อมการเปิดเทอมภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2567 คาราวานเปิดเทอม เติมพลังใจไปด้วยกัน 3U2 Creative School ในครั้งนี้ ขอบคุณค่ะ